สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคม 2564 นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเฉลย VIP นะครับ หากใครสนใจเข้ากลุ่มรับ VIP แบบนี้ก่อนใครในกลุ่ม @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ และกลุ่ม 45 นาทีในปัจจุบันเปลี่ยนเป็นกลุ่มสื่ออิสระ ที่วิเคราะห์ฟุตบอลตามแนวทางสกอร์สูงแรก มีค่าใช้จ่ายในการเข้ากลุ่มเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น และในกลุ่มยังมี Double VIP จากแอดมิน 45 นาทีนะครับ เป็น VIP ที่ผ่านการคัดจากเสืออีก 12 ท่าน เพื่อให้ได้ตัวที่ดีที่สุดในแต่ละวันมาให้สมาชิกได้ลงทุนทำกำไร และนอกเหนือจาก Double VIP แล้วนะครับ ยังมี VIP ของทีมงานเสือ 45 นาทีอีกหลายท่าน ที่เข้ามาศึกษาแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์จากการอ่านราคาพูดูราคาไหลใช้สถิติ เป็นแนวทางในการวิเคราะห์สกอร์ ใครสนใจเข้ากลุ่มรับความรู้และเทคนิคดีๆ แบบนี้ก่อนใคร @45over แล้วบอกว่ามาจากเสืออิดด้วยนะครับ วันนี้เสืออิดจะพาไปวิเคราะห์สกอร์ในฟุตบอลลีกสวีเดนหญิงดิวิชั่น 1 เป็นการพบกันระหว่าง BK Häcken อันดับที่ 2 เปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสเตียนสตัด DFF อันดับที่ 3 ของตาราง คู่นี้ลงเตะกันในเวลา 24 นาฬิกา และความน่าสนใจของบอลคู่นี้นะครับอยู่ที่ราคาในตอนเปิด เจ้านั้นมั่นใจเหลือเกินว่าบอลต่อจะเป็นฝ่ายถล่มบอลรองไปได้อย่างราบคาบ แต่ภายหลังกลับมีการเปลี่ยนแปลงราคาพูว่าบอลรองจะมาสู้แล้วนะครับ แต่ราคาก็ยังไม่ประมาทบอลต่อ หรือเรียกได้ว่าราคาในวันนี้เป็นราคาที่เราสามารถลุ้นประตูได้จากทั้งสองฝั่ง มาดูฟอร์มส่วนตัวกันบ้างนะครับ 10 เกมล่าสุด BK Häcken มีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 7 เกม มี 2 ประตู 8 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง 26 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไปเพียงแค่ 5 ประตู ส่วนทีมเยือนคริสเตียนสตัด DFF นะครับ 10 เกมล่าสุดมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 8 เกม มี 2 ประตู 7 เกม กดประตูใส่คู่แข่งไปได้ 16 ประตู และเสียประตูให้กับคู่แข่งไป 8 ประตู เจ้าบ้าน BK Häcken นะครับ 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 7 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไปเพียงแค่ 4 เกม และนัดล่าสุดนั้นแพ้ให้กับคู่แข่งมาด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 ส่วนทีมเยือนคริสเตียนสตัด DFF นะครับ 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 โดย 10 เกมล่าสุดสามารถทำประตูใส่คู่แข่งได้อย่างน้อย 1 ประตูไป 9 เกม เสียประตูให้กับคู่แข่งอย่างน้อย 1 ประตูไป 6 เกม และนัดล่าสุดนั้นถล่มคู่แข่งมาได้ด้วยสกอร์ 6 ประตูต่อ 1 และราคาในวันนี้นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้าน BK Häcken เป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง โดยราคาในตอนเปิดนั้นเป็นราคาที่ BK Häcken มีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะไปได้ในเกมนี้ รวมไปถึงมีโอกาสที่จะยิงประตูเอาชนะเรทราคา ที่บังคับต้องยิงถึง 2 ประตูอีกด้วย แต่ราคากลับมีการไหลนะครับมาฝั่งบอลรองในลักษณะที่เจ้ามือนั้นมองว่าทีมเยือนจะมาสู้ ส่วนราคาในปัจจุบันจะไหลไปในทิศทางใดเรามาวิเคราะห์กันเลยครับ ราคาวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้าน BK Häcken เป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่ง จ่ายน้ำ 0.90 ให้ BK Häcken จ่ายน้ำ 0.90 ให้คริสเตียนสตัด DFF ราคาพูตอนเปิดถ้า BK Häcken ชนะจ่าย 1.30 ถ้าเสมอกันจ่าย 5.00 ถ้าคริสเตียนสตัด DFF ชนะจ่าย 1.00 จากราคาเปิด 1.30 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำ 0.90 นั้น เป็นราคาที่บอลต่ออยู่ในเรทที่จะเอาชนะราคาไปได้ครับ ราคาพู 1.30 เป็นราคาพูที่อยู่ในเรทที่บอลต่อจะชนะราคา หมายความว่าเจ้านั้นมั่นใจตั้งแต่ราคาเปิดเลยนะครับว่าเกมในวันนี้เจ้าบ้าน BK Hagen นั้นมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ดังนั้นแล้วจากราคาเปิดเราจะมีแล้วอย่างน้อย 1 ประตู จากการที่เจ้านั้นมั่นใจว่าบอลต่อจะเป็นฝ่ายเอาชนะ รวมไปถึงราคาอื่นๆ เช่น ราคาพูเสมอเต็มเวลา 5.00 ก็เป็นราคาที่อยู่ในเรทที่สนับสนุนราคาของบอลต่อได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงราคาพูชนะของทีมเยือนอย่างคริสเตียนสตัด DFF นะครับที่จ่าย 7.00 ก็อยู่ในเรทราคาที่เสียเปรียบบอลต่อเอามากๆนะครับ นี่คือราคาเปิด ราคาปัจจุบันนะครับยังคงให้เจ้าบ้าน BK Hagen เป็นต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งเหมือนเดิม ปัจจุบันจ่ายน้ำ 0.93 ให้ BK Hagen จ่ายน้ำ 0.88 ให้คริสเตียนสตัด DFF ราคาพูตอนเปิดถ้า BK Hagen ชนะจ่าย 1.40 ถ้าเสมอกันจ่าย 4.75 ถ้าคริสเตียนสตัด DFF ชนะจ่าย 6.50 จากราคาในปัจจุบันนะครับ 1.40 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำ 0.93 นั้น เป็นราคาที่ใกล้เคียงว่าบอลต่อมีโอกาสที่จะเอาชนะราคาไปได้ครับ จากราคาในปัจจุบันนะครับ ราคาพูของบอลต่อถูกปรับแพงขึ้น และราคาพูเสมอเต็มเวลารวมไปถึงราคาพูชนะของบอลรอง ปรับลดลง โดยปรับลดลงตามกลไก หมายความว่าเจ้านั้นเริ่มให้ความสำคัญกับทีมเยือนอย่างคริสเตียนสตัด DFF แล้วว่าไม่ได้มาเล่นเพื่อรอโดนอย่างเดียวแล้วนะครับในตอนนี้เนื่องจากราคามีการปรับลดลง แต่เสืออิดตั้งข้อสังเกตก็คือถึงแม้ว่าราคาต่างๆ จะปรับมาให้ความสำคัญกับทีมเยือนก็จริง แต่ก็เป็นเพียงแค่การไหลที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงราคา หมายความว่าเจ้านั้นยังคงต่อราคาเหมือนเดิมนะครับ เหมือนราคาเปิดที่มีความห่างของประตูอยู่ที่ 2 ลูก ดังนั้นแล้วเจ้านั้นก็ยังไม่ประมาทบอลต่ออย่าง BK Hagen เช่นกัน และราคาในภาพรวมก็ยังอยู่ในหน้าของบอลต่ออีกด้วย ที่มีโอกาสในเกมนี้มากกว่าบอลรอง วันนี้ลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงในครึ่งเวลาแรก BK Hagen ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอให้คนที่ติดตามเสืออิดโชคดีครับ